Project 5 Share Experience Project Team 12
บริษัทเฟิร์สแคนฟู้ดไทยจำกัด สภาพแวดล้อม มีพื้นที่ในการทำงานแบ่งแยกอย่างชัดเจน มีความสะดวกสบายในการทำงาน มีเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัย วัฒนธรรมในองค์กร มีการสวัสดีทักทายกัน มีการแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจน มีการติดต่อประสานงานกันอย่างเป็นระบบ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายในการกรอกข้อมูลใบกำกับภาษีในแต่ละเดือนและทำหน้าที่สแกนใบกำกับภาษี ทำใบวางบิลน้ำมะพร้าวในระบบ มีการเรียงเอกสารค่าใช้จ่ายของบริษัทในแต่ละเดือน เปรียบเทียบหลักแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ค้นพบในหน่วยงาน ในหน่วยงานนั้นจะต้องเคารพรุ่นพี่รุ่นน้อง มีการแต่งกายที่เรียบร้อย และมีการตรงต่อเวลาในการทำงาน มีส่วนร่วมในหน่วยงานและมีความรับผิดชอบในการทำงานเพื่อให้งานมีประสิทธิภาพ ปัญหาและอุปสรรค ยังไม่เข้าใจเลขใบกำกับภาษีว่ามีลักษณะอย่างไร เพราะในแต่ละใบนั้นมีความแตกต่างกัน แนวทางแก้ไข สอบถามพี่เลี้ยงและขอคำแนะนำในเรื่องการดูเลขใบกำกับภาษีและสังเกต แนวทางในการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ครั้งนี้ ตั้งใจฟังพี่เลี้ยงเวลาที่พี่เลี้ยงมอบหมายงาน ทำการสังเกตและจดจำในสิ่งที่ทำอยู่ให้ดีครบถ้วนก่อนนำส่งไปให้พี่เลี้ยง ประเด็นใฝ่รู้ ใฝ่รู้ในการคีย์ข้อมูลใบกำกับภาษี ในการคีย์ข้อมูลในแต่ละเดือนจะต้องคีย์ข้อมูลลงระบบทั้งหมดกี่ครั้ง และในการคีย์ข้อมูลในแต่ละครั้งจะต้องคีย์ข้อมูลอะไรลงไปบ้าง
บริษัทสมายฮาร์ทฟู้ดจำกัด สภาพแวดล้อม มีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อบุคลากรในหน่วยงาน ทางบริษัทมีทั้งหมด 2 ฝั่ง มีฝั่งใหม่แล้วก็ฝั่งเก่า แต่ละฝั่งก็จะแบ่งแยกแผนกกันอย่างชัดเจน วัฒนธรรมในองค์กร มีการสวัสดีทักทายกันในทุกๆเช้า และมีการแบ่งปันน้ำใจให้กัน และสอนงานให้กับน้องๆ และมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในแผนก ภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายให้เดินเอกสารในแผนกและขายสินค้าของโรงงานที่ช็อป และทำเบิกสินค้าตัวอย่างสินค้าจำหน่ายให้กับแผนก เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่ได้เรียนมา และที่ค้นพบในหน่วยงาน การทำงานที่ครอบคลุมและตรงต่อเวลา มีส่วนร่วมในกิจกรรมทุกกิจกรรมที่ของแผนก และมีการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ปัญหาและอุปสรรคที่พบเจอ คือการใช้ระบบงาน Excel ไม่ค่อยคล่องในการกรอกข้อมูลรายการสินค้าลงระบบ แนวทางการแก้ไข ฝึกฝนในการใช้ระบบ Excel ให้มากยิ่งขึ้น และพัฒนาในสิ่งที่บกพร่อง และทำให้มีความคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ แนวทางในการพัฒนาตนเอง คือการฝึกฝนใช้ระบบ Excel ให้คล่อง และมีการพัฒนาในสิ่งที่บกพร่องหรือเกิดข้อผิดพลาดบ่อยที่สุด พัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ประเด็นใฝ่รู้ มีการใฝ่รู้ในเรื่องของการเบิกสินค้าจำหน่ายสินค้าตัวอย่าง และการตรวจเช็คยอดขายในร้านช็อปในแต่ละวัน
บริษัทอีซูซุประกิตมอเตอร์เซลส์สาขาเขาวังราชบุรี สภาพแวดล้อมมีพื้นที่ในการทำงานแบ่งแยกกันเป็นแผนกอย่างชัดเจน มีโต๊ะเก้าอี้สะดวกในการทำงาน มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย วัฒนธรรมในองค์กร มีการสวัสดีทักทายด้วยการไหว้ มีการแบ่งหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจน ติดต่อประสานงานกันอย่างมีระบบ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ถ่ายรูปลูกค้าตอนรับรถ แต่งรูปลงเพจเฟซบุ๊กของบริษัท จัดทำข้อมูลยอดโปรโมทของเซลล์ พิมพ์ประวัตินักศึกษาที่มาฝึกงาน เปรียบเทียบหลักแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ค้นพบในหน่วยงาน การแต่งกายที่มีความสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับสถานที่ ควรมีความตรงต่อเวลาในการเข้าออกงาน และต้องรับผิดชอบงานได้เป็นอย่างดี ปัญหาและอุปสรรค ปัญหาคือการที่ยังใช้โปรแกรม Excel ไม่ได้ดีเท่าที่ควร ทำให้เกิดการทำงานล่าช้า แนวทางแก้ไข ฝึกใช้โปรแกรม Excel บ่อยๆ ศึกษาค้นหาวิธีใช้ที่ถูกต้อง และค่อยๆเรียนรู้โปรแกรมเรื่อยๆ แนวทางในการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ เพิ่มทักษะความว่องไวในการทำงานได้มากขึ้นกว่าเดิม และหมั่นหาความรู้ เทคนิคในการใช้เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้น และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ประเด็นใฝ่รู้ ใฝ่รู้ในเรื่องการจัดทำเอกสารการออกรถ การจัดโปรโมชั่นกิจกรรมของบริษัท และการจัดทำงบประมาณของบริษัท
บริษัท รัตนไพบูลย์สมุทรสงคราม 2555 จำกัด สภาพแวดล้อม มีสภาพแวดล้อมที่ดี เดินทางสะดวก บริษัทอยู่ภายในปั๊มน้ำมันปตท ข้างหน้าบริษัทมีร้านอำนวยความสะดวกครบวงจร วัฒนธรรมในองค์กร มีการทักทายสวัสดีกันในทุกเช้า มีการแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกัน มีการสอนงานให้กับน้องๆ และคอยช่วยเหลือกันในแผนก
ภาระที่ได้รับมอบหมาย ได้เรียนรู้ในการเช็คของในคลังสินค้าและมาลงในระบบ ได้เรียนรู้ในการรับสมัครบุคคลที่มาสมัครงาน
เปรียบเทียบหลักแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ค้นพบในหน่วยงาน มีการทำงานที่ครอบคลุมและการทำงานเป็นทีม การมีส่วนร่วมและตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบในการทำงานมากขึ้น ปัญหาและอุปสรรค ปัญหาที่เจอคือการใช้ระบบ Excel ไม่ค่อยคล่องในการกรอกข้อมูลสินค้าลงระบบ และสินค้าบางรายการยังไม่มีความคุ้นชินมากนัก แนวทางแก้ไข ฝึกใช้ระบบ Excel ให้มากยิ่งขึ้นและพัฒนาตนเองให้มีความคล่องในการทำงานมากอย่างมีประสิทธิภาพ แนวทางในการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ พัฒนาตนเองในด้านของการใช้งานระบบ Excel และเรียนรู้งานที่เกิดความผิดพลาดเพื่อให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ประเด็นใฝ่รู้ ใฝ่รู้ในเรื่องของการเช็คสต็อกสินค้าในคลังและมาลงข้อมูลในระบบ Excel
บริษัทเอกชัย ดิสทริบิวชั่น ซิสเท็ม จำกัด โลตัสสาขาอู่ทอง สภาพแวดล้อม มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการทำงาน มีโต๊ะเก้าอี้พร้อมสำหรับพนักงาน และมีอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ มีโรงอาหารเฉพาะพนักงานที่ทำงานในโลตัส วัฒนธรรมในองค์กร ทุกๆวันจะมีการสวัสดีทักทายโดยการไหว้และช่วยเหลือโดยการมีน้ำใจ ถือของยกของตลอดจนการทำงาน ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1. มีการตรวจสินค้าเช็คสต็อกเช็คพัสดุสินค้าในโลตัส 2. ติดฉลากราคาสินค้าตามโซนต่างๆที่รับมอบหมาย 3. ยืนคิดเงินหน้าเคาน์เตอร์ 4. คีย์ข้อมูลสินค้าลงในคอมพิวเตอร์ เปรียบเทียบหลักแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ค้นพบในหน่วยงาน ในการไปฝึกงานต้องแต่งกายเรียบร้อยตามกฎระเบียบของที่ทำงาน มีมารยาทที่ดี และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่รับมอบหมาย มาทำงานตรงต่อเวลาตามที่หน่วยงานกำหนด ปัญหาอุปสรรคสินค้าในโลตัสมีเยอะมากทำให้ตอนเช็คสต็อกสินค้า เลขสินค้าเกิดความผิดพลาดในช่วงแรกที่ไปฝึก เพราะไม่รู้ว่าสินค้าบางตัวอยู่ตรงโซนไหนบ้าง แนวทางการแก้ไขขอคำปรึกษาหรือสอบถามพี่เลี้ยงและจดบันทึก แนวทางในการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ ตั้งใจเรียนรู้ในการฝึกงานทุกครั้งที่รับมอบหมายงานต่างๆ พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากพี่เลี้ยงอยู่เสมอ คอยถามในสิ่งที่ไม่เข้าใจเพื่อนำมาปรับใช้ในการทำงานครั้งต่อไป ประเด็นใฝ่รู้อยากทราบการทำงานของฝ่ายอื่นๆที่ยังไม่เคยได้รับมอบหมายให้ทำของการฝึกงานในครั้งนี้
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอทับสะแก สภาพแวดล้อม มีสภาพแวดล้อมที่ดี และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกแอปพลิเคชันและยังมีการแบ่งการทำงานอย่างชัดเจน วัฒนธรรมในองค์กร มีการทักทาย ไหว้สวัสดีกันเรื่องของการทำงานที่รวดเร็ว มีการแบ่งฝ่ายในการทำงานอย่างชัดเจนและงานที่ได้รับมอบหมาย มีการอ่านหน่วยมิเตอร์ไฟฟ้าทุกวันจันทร์และวันศุกร์ มีการลงรับเอกสารลับและเอกสารส่งผ่านทางเว็บไซต์ของการไฟฟ้า มีการพิมพ์ดัชนีแฟ้มเอกสาร มีการคัดแยกเอกสาร รีไซเคิลและ reuse เปรียบเทียบหลักแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ค้นพบในหน่วยงาน มีการแต่งกายที่เรียบร้อยและมีการตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในการทำงานเพื่อให้ได้งานที่มีคุณภาพ ปัญหาและอุปสรรค ยังมีการไม่เข้าใจในเรื่องของการอ่านหน่วยมิเตอร์ไฟฟ้า และยังมีการส่งเอกสารลับให้แต่ละแผนก แนวทางในการแก้ไขปัญหา สอบถามพี่เลี้ยง และพยายามพัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะทำงานได้อย่างราบรื่น แนวทางในการพัฒนาตนเอง จากการเรียนรู้ในครั้งนี้ สังเกตและจดจำจากพี่เลี้ยง และนำมาปรับใช้ก่อนที่จะส่งเอกสาร ควรตรวจทานให้เรียบร้อยเพื่อให้ไม่เกิดข้อผิดพลาด ประเด็นใฝ่รู้ การคีย์ข้อมูลในการอ่านมิเตอร์จะมีทั้งหมด 10 เครื่อง และในแต่ละเครื่องจะมีอยู่ 90-98 มิเตอร์ ในการอ่านมิเตอร์ต้องมีความรอบคอบเพื่อไม่ให้ข้อมูลที่ลงในระบบเกิดข้อผิด